วงเล็บปิด กองทัพอากาศไทยถือเป็นหนึ่งในกองทัพอากาศที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และหนึ่งในอากาศยานรบที่มีบทบาทสำคัญที่สุดของกองทัพอากาศไทยในปัจจุบันก็คือ Saab แจส สามสิบเก้า Gripen เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์จากประเทศสวีเดน ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อการรบสมัยใหม่อย่างแท้จริง ประวัติและที่มาของ Gripen Saab แจส สามสิบเก้า Gripen ถูกพัฒนาโดยบริษัท Saab เอ บี ของประเทศสวีเดนคำว่า แจส มาจากคำว่าจัก โจมตีทางอากาศ Attack โจมตีภาคพื้น และ Spanning ลาดตระเวน ซึ่งสะท้อนถึงความสามารถแบบหลายบทบาทในเครื่องบินลำเดียว Gripen ถูกออกแบบมาให้มีความคล่องตัวสูง ค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาต่ำและสามารถปฏิบัติการจากรันเวย์สั้นได้ การเข้าประจำการในกองทัพอากาศไทย ประเทศไทยเริ่มตัดสินใจเลือก Gripen เข้าประจำการในปีพ.ศ. ศาลา สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อทดแทนเครื่องบินรุ่นเก่าบางส่วน เช่น เอฟ ห้า โดยกองทัพอากาศไทยได้รับ Gripen รุ่น ซี ดีจำนวนหลายลำและประจำการที่กองบิน เจ็ด จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นฐานที่มีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ในการป้องกันน่านฟ้าทางภาคใต้และอ่าวไทย สมรรถนะทางเทคนิค Gripen เป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีสมรรถนะสูงมาก ความเร็วสูงสุดมากกว่าแมคสอง รัศมีการรบประมาณ แปดร้อย กิโลเมตร ระบบเรดาร์ พี เอส ศูนย์ ห้า เอ และในรุ่นใหม่ ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ มีความสามารถสูงในการรบแบบ บี วี อาร์ Beyond Visual Range อาวุธและยุทโธปกรณ์ Gripen ของกองทัพอากาศไทยสามารถติดตั้งอาวุธได้หลากหลาย เช่น ขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ขีปนาวุธ ไอ อาร์ ไอ เอส ที สำหรับการรบระยะใกล้ ระเบิดนำวิถีความแม่นยำสูง ปืนใหญ่อากาศเมาเซอร์ บี เค ยี่สิบเจ็ด ขนาด ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ความสามารถเหล่านี้ทำให้ Gripen เป็นเครื่องบินที่สามารถทำภารกิจได้ทั้งการคุ้มกันน่านฟ้า การโจมตีเป้าหมายภาคพื้นและการป้องปรามศัตรู ระบบการรบแบบ Network Centric หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ Gripen คือระบบ Network Centric Warfare ซึ่งช่วยให้เครื่องบินสามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับเครื่องบินลำอื่น ระบบเรดาร์ภาคพื้นและศูนย์ควบคุมการรบแบบเรียลไทม์ นี่ทำให้กองทัพอากาศไทยมีความได้เปรียบอย่างมากในสนามรบสมัยใหม่ Gripen E F และอนาคตของไทย ในช่วงหลังประเทศไทยได้แสดงความสนใจและเริ่มกระบวนการจัดหา Gripen รุ่น E F ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดมีเครื่องยนต์ที่ทรงพลังยิ่งขึ้น เรดาร์ เอ อี เอส เอ ที่ทันสมัยกว่าและระบบอาวุธที่พัฒนาไปอีกขั้น การจัดหา Gripen E F จะช่วยยกระดับขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยให้ทัดเทียมประเทศชั้นนำ บทบาทเชิงยุทธศาสตร์ Gripen ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบแต่เป็นสัญลักษณ์ขององค์การพึ่งพาตนเองและความสมดุลทางการเมืองของประเทศไทย การเลือกใช้เครื่องบินจากสวีเดนช่วยลดการพึ่งพามหาอำนาจใดมหาอำนาจหนึ่ง และเปิดโอกาสในการถ่ายทอดเทคโนโลยีให้กับบุคลากรไทย การฝึกและนักบินไทย นักบินกองทัพอากาศไทยได้รับการฝึกขั้นสูงทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยใช้เครื่องจำลองการบินที่ทันสมัย ทำให้นักบินสามารถฝึกสถานการณ์การรบเสมือนจริงได้อย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ สรุป Saab แจส สามสิบเก้า Gripen คือหัวใจสำคัญของกองทัพอากาศไทยในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยความทันสมัยความคล่องตัวและเทคโนโลยีขั้นสูง Gripen ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงของประเทศ ปกป้องอธิปไตยทางอากาศและยกระดับศักยภาพการป้องกันประเทศของไทยอย่างยั่งยืน Gripen ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบแต่คือสัญลักษณ์ของอนาคตความแข็งแกร่งและความพร้อมของกองทัพอากาศไทยในเวทีโลก